กราบสวัสดีพี่ทุกคนด้วยนะครับน้องเจมหินติล้อโปรสล็อตมาเรียบร้อยแล้ว จังหวะนี้ต้องมาแล้วไหมเออกับอีกหนึ่งเกมที่เรียกได้ว่านะ พี่ๆขอมา <laughs> ล่าสุดเลยแหละนะพี่ๆในที่ทำงาน บอกว่าเกมไอ้น้องเอ็งไปลองเอ็งไปลองเกมนี้นะ Wild Bandito ครับนะแต่ว่าพี่แกเรียกว่าเกมคาวบอย นะเออนะครับผมเป็น อีกหนึ่งเกมที่ไม่ใช่ว่าเกมเจมไม่เคยเล่นนะเจมเคยเล่นแล้วเกมนี้นะก็โอ้โหแต่ว่ามันนานแล้วจำไม่ได้จำได้แต่ว่าถ้าเข้า ฟรีสปิน เนี่ยเห็นไหมมันจะสุ่มไอ้ปืนไอ้ลูกโม่เนี่ยลูกโม่ด้านบนเนี่ย นะตัวคูณนี่โอ้โห โดนไปดอกหนักๆคูณแปดนี่คือแบบ เร้าใจอ่ะบอกเลย <laughs> นะครับโอเคเดี๋ยวมา ลุ้นกันมาดูกันพร้อมๆกันแล้วกันวันนี้ไม่รู้จะออกหน้าไหนแต่เมื่อวานต้องบอกว่า ค่อนข้างที่จะผิดหวังกับ ตูดเพราะสูตรเฮีย <laughs> สูตรผีพี่บอกนี่แหละกลายเป็นสูตรผีบอกไปเลยโอ้โหเรียบร้อยครับผมนะแปดร้อยเกี้ยงดีครับโดนไป <laughs> โอ้โห ไม่อยากจะเอ่ยเลยเมื่อวานน่ะ อือหือมารับผิดชอบผมด้วยนะพี่เพราะว่าเวลาผมบวกอ่ะผมเลี้ยงพี่อ่ะ <laughs> โอ้เวลาเวลาลบนี่นิ่งกิ๊บเลยจังหวะนี้นะครับ <laughs> พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นเจมพูดเล่นนะเออนะครับมาโอ้ โอ้ยแป๊บหนึ่งอุ้ย หาตังค์ซื้อเก้าอี้ใหม่ดีไหม <laughs> ปวดหลังว่ะ <laughs> สวยครับมาอือหือคาวบอย คาวบอยลูกพ่อต้องมา <laughs> โอ้โหบวกดีว่ะอือหือ combo โหสวยนะ bet ห้าบาทบวกยี่สิบหกนะ เข้า combo นี้จัดเลยเอาง่ายๆว่านะอธิบายตัวเกมสักหนึ่งเผื่อพี่ๆหลายท่านนี่อาจจะยังไม่เข้าใจระบบของตัวเกมนี้ Wild Bandito หรือว่าเกมคาวบอยนั่นเองที่พี่เรียกกันนะครับผมถ้ามันบวกหนึ่ง combo ตัวคูณด้านบนที่เป็นลูกโม่เนี่ยเห็นไหมมันจะไหลไปเรื่อยๆนะเออนะครับเดี๋ยวมาดูกันฮะ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยคูณสูงสุดถึงคูณแปดนะ ไปฮะ เกมนี้เป็นอีกหนึ่งเกมที่ไม่ได้เล่นนานมาก เอาจริงๆนะเกือบโอ้โหเป็นปีได้ละมั้งอันนี้กล้าพูดเลยนะเพราะว่าเจมเล่นแต่เกมที่ชอบเล่นอ่ะสาวถ้ำเอ้ยมาจองเวสองเอ้ยนะลักกี้เนโกเกมกินเลนนะหรือว่าเกมกานิชาคังคุบังคังคุใบ นะแค่นั้นเอง วันนี้ทุนมาประมาณ หนึ่งพัน ก็คือเจมเติมไปแล้วแหละเมื่อวานหมดตูดผสูตรเฮียครับผมนะ และอย่าลืมนะครับผมใครใครที่ติดตามเนี่ยโดยเฉพาะวันนี้เนี่ยมีกิจกรรมนะครับมีกิจกรรมทายเลขเหมือนเดิมจับตาดูไว้ให้ดีจะมาช่วงไหนกันนั่นเองนะครับ scatter มาเอ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย scatter เอาสักทีหนึ่งโอ้โห มาดิ มาจนได้ มาเข้า ฟรีสปินดูครับผมนะแปลงร่างเป็นวายในช่องตรงกลางเดี๋ยวมาดูกันครับนี่ไงเรา วายมันล็อกอยู่แล้วช่องตรงกลางขึ้นอยู่กับว่านะดวงเราจะดีมีแววลุ้นกับเขาหรือเปล่านะครับผมพี่คาวบอยจะแจกไหมวันนี้เดี๋ยวมาดูกันฮะ แต่เจมว่านะ มันเป็นเกมสล็อตทุกเกมเลยที่ต้องบอกว่า ใน ฟรีสปินแรกนี่แม่งชอบเกลือไม่รู้เป็นไรวะ เออ นะสัญลักษณ์วายเชื่อมช่องตรงกลางเขาล็อกอยู่แล้วนะครับยังไงก็ออกแน่นอนนะแต่ถ้าออกมาในช่องที่สองนี่รับประกันยังไงก็เข้าครับผมจะเข้าดอกใหญ่ดอกเล็กแค่นั้นเองนะครับต้องมาตามดูกันเฮ้ยซอสปินมาดิสวยงามพระแปดนะบอกเลยนะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้โหไม่เลยป้ายรถจอดไม่ถึงป้ายโอ้เห็นไหมเมื่อกี้อ่ะ อืมมาแปลงร่างวายแถวสามแล้วนี่ไงเราได้ดอกใหญ่มาหนึ่งดอกโบ๊ะไปอีกหนึ่งดอกแล้วแปลงร่างวายแถวสามไปไม่มีตัวต่อแล้วหมุนสุดท้ายเจมว่าเกลือวะ คอมโบนี้ เรียบร้อยเอาดิ แตกไม่สะใจแต่ก็เอาไม่เป็นไรครับผมทำใจไปแล้วเลยนะ ใน ฟรีสปินแรกเนี่ยมันชอบเป็นอย่างนี้แหละนะครับ อืม นี่บอกก่อนเลยนะใครเนี่ยกลับมาล่ารางวัลคือไปดูแต่ตอนท้ายเนี่ยเดี๋ยวจะเสียใจนะบอกให้นะเออ นับเลขให้ถูกนะครับผมนะเลขท้ายสองตัวนะกิจกรรมเลขท้ายอ้าวเข้าอีกหนึ่งรอบ เออรอบนี้หวังว่ามันจะบวกเยอะขึ้นมานะ สิบสองวนตรงนี้มาดูกันครับผมโอ้โหมันเข้า ฟรีสปินดีแบบนี้ขึ้น bet หนักได้เลยนะบอกเลยนะ เข้า ฟรีสปินดีแบบนี้ขึ้น bet หนักได้เลยนะเกมคาวบอยหรือว่ามันมาวะช่วงนี้หรือว่าหรือเออแปลงร่างวายสอง นี่ไงเราแถวเต็มไปเลยครับผม สี่เก้าแล้วตอนนี้เอาเรื่องเออนะครับหรือว่าเกมคาวบอยมันมาวะพี่ๆช่วงนี้นะเขาถึงบอกให้เจมเล่นในช่วงเนี้ย นะลองดูแล้วเป็นเรื่อง โอ้โหสิบสองหมุนนี่แตกห้าสิบบาทหกสิบอุ้ยดอกนี้สวยดิแถวเต็มนี่ครับผมไวล็อกมาอีกหนึ่งดอกสวยงามพระราแบบคอมโบดอกใหญ่ไปสี่ร้อยห้าสิบรางวัลรวมครับผมตอนนี้รางวัลรวมคือสี่ร้อยห้าสิบเอาดิแม่เอ้ยจังหวะนี้นะแทบกรี๊ดครับผมเอาดิ รางวัลก็โตชัยโยโหเฮียรางวัล super mega มันต้องออกแล้วในดอกต่อไปนี่ไงแล้วเงินรางวัล super mega มาเรียบร้อยผม spin ครั้งละห้าบาท เออหรือขึ้นเป็นสิบบาทไปเลยหวานๆนะบอกแค่นี้เอง เดี๋ยวขอขึ้นเป็นสิบบาทไปเลยขอ ถอนทุนคืนเมื่อวานเมื่อวานเสียไปแปดร้อย <laughs> อันดับแรกคือขอได้แปดร้อยคืนก่อนได้ไหมนะแล้วหลังจากนั้นถึงจะเรียกว่าเป็นกำไรแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วกัน นะครับมาได้ลุ้นอีกเหลือตั้งหกหมุนนะ เดี๋ยวมาดูการถามว่าพอใจไม่พอใจนะตัวเนี้ย นะ bet ห้าบาทแล้วแต่สี่ร้อยห้าสิบรางวัลรวมตอนนี้คือเยี่ยมนะครับผม บอกเลยเยี่ยมเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเออ โอ้ เอาดิ ไปฮะ อย่าไปรอดิกลัวแล้วเมื่อไหร่จะเก่งล่ะครับขึ้น bet สิบครับผมจังหวะนี้ ไปเรื่อยๆนะขอได้แปดร้อยคืนก่อนได้ไหม <laughs> วายเชื่อมแถวสองโบมาเลยแบบอือหือ นี่ไงเราแถวเต็มมาได้วายแถวสามโบไปอีกหนึ่งดอกแล้ว ต่อเนื่องโอ้โหไม่มีต่อนะฮะเก้าบาทไป อือหือถ้า combo มันต่อเนื่องในเกมนี้คือทีเด็ดฮะ Wild Bandito หรือว่าเกมคาวบอยนั่นเองที่พี่เรียกกันนะครับ ถ้า combo มันต่อเนื่องตัวคูณมันจะคูณขึ้นไปตาม combo เห็นไหมด้านบนน่ะที่เป็นลูกโม่อะ สองสามไปเรื่อยแต่ว่าเราหมุนใหม่มันก็จะรีมาหนึ่งใหม่นะ แถวสามไปร่างไวและคูณสามใน step ต่อไปมีต่อเนื่องอยู่ไหม อ่ะโอ้โหกะว่าใส่สักหนึ่งดอกนะอุตส่าห์คูณสี่นะ อืม เคยได้เยอะสุดก็คูณแปดนั่นแหละนะสะใจบอกเลยดอกนั้นบวก แต่จำไม่ได้ว่ะจำไม่ได้จำไม่ได้ว่าบวกไปเท่าไหร่ฮะมันนานมากแล้วเป็นปีแล้วฮะ ไม่ได้เข้ามาเล่นเกมนี้นะไหนๆพี่ๆก็ ในช่วงนี้ก็เรียกได้ว่านะแนะนำมาบอกให้เล่นลองเล่นดูน่าจะเป็นช่วงที่ พี่แกเล่นแล้วแบบว่ามันเข้ามั้งเลยไม่มาแนะนำเจมต่อเออเป็นไปได้ฮะ แจกดีนะแจกดีนะไม่แย่เลย เออภาพเกมก็สนุกนะเล่นมันดีเหมือนกันฮะ Wild Bandito เกมคาวบอยนั่นเอง เออมาขอดูโอ้โหวายเชื่อมอย่างสวยอะนี่ไงเราไปแล้ววายแถวสองโบบะซัมบาราฮาซัมบาระกุย โอ้โหจะรออีกหนึ่งดอกเดี๋ยวไม่มีเลยเหรอพี่เอ้ยจะอะไรจะดำอะไรกับเจมขนาดนั้นนะไปทำอะไรให้เจ็บช้ำน้ำใจเหรอ ฟรีสปินไปหรือไม่ดอกหนึ่งโอ้โห scatter ตัวที่สามไม่มีนะ อือหือกดมือเลยชักจะปวดนิ้ว <laughs> กดไปด้วยปวดนิ้วไปด้วยไม่ใช่ไหมเนี่ย ไปฮะนี่คือหนึ่งเหตุผลที่ต้องกด auto ขึ้นเลยดีไหม bet ยี่สิบอ่ะ ขึ้นเดี๋ยวครับผมกลัวว่าอะไรจะเก่งไปเดี๋ยวครับผมเป็นยี่สิบอ่ะ เออแตกนอกก็ดีเฮ้ย ถ้ามานี่รู้เรื่องของเพิ่งเตะนะบอกเลยนะเรียบร้อยโอ้โหมีเข้าฟรีโคตรดีอ่ะวันเนี้ยเข้าฟรีมันดีจัดอ่ะ โอ้โหเอาดิ โอ้เข้าฟรีดีจริงนะเข้าฟรีดีจริงๆเลยวันเนี้ย นะ ใช้ได้เลยใช้ได้เลยครับผมโอ้แบบนี้ดัน bet ยี่ bet สามสิบได้เลยนะถ้ามีแววแบบนี้ฮะเดี๋ยวมาดูว่ามันจะเกลือไหมนะ ความเกลือนี่ไม่ปราณีปราศัยนะบอกเลยมันนึกอยากจะเกลือมันก็เกลือให้เราเฉยๆนะครับผมนะ ไอ้เสีย อุ้ยคิวแถวแรกได้ไหมโอ้ปลงปองชึ่ง นี่โอ้โหไม่มีต่อต่อแม่เอ๋ย อุตส่าห์เขาวีเราบวกร้อยยี่สิบห้ามาขอหนักๆสักดอกไป ขอหนักๆสักหนึ่งดอกได้ไหม นะบวกสักห้าร้อยได้ไหมโอ้โหไม่แตกนอกไม่แตกดีกว่าเลยเรียบร้อยเกลือ เรียบร้อยเห็นไหม โอ้คุณเอ้ยมันอะไรกันนักกันหนาครับเนี่ยฮะ จังหวะนี้ ไป สวยงามอุ้ยแปลงหน้าไวสวยดอกนี้มาแถวเต็มสามร้อยกว่าบอกว่าไปอีกหนึ่งดอกแล้วไปสี่ร้อยเจ็ดสิบแล้วเอ้าคิวมาอีกหนึ่งดอกโอ้โหสี่คูณห้าใน step ต่อไปไม่มีเข้าโอ้โหแม่งแตกนอกแม่งแตกเยอะกว่าเข้า ฟรีสปิน อีกพ่อแม่พี่น้องจ๋า บอกแค่นี้ไม่พูดเยอะเจ็บคอได้เห็นกันอยู่ครับผมแตกนอกแจกดีจัด ฟรีสปิน เข้าก็จริงแต่ส่วนมากแม่งเกลือ ไม่รู้จะอธิบายยังไงพี่ปาโปเตโต้ต้องมาอาตมารักยมเดียโอ้ โอ้โห บวกไปเก้าร้อยแล้วฉ่ำเลยนะตอนนี้นะแต่ว่ายังไม่ถึงเป้าเรียกได้ว่าได้แปดร้อยคืนเมื่อวานแล้วกันนะกำไรนี้ประมาณหนึ่งร้อยบาทแล้วกัน <laughs> ความความโลภไม่เคยปราณีใครครับผมนะเจมขอเอาคืนนะเมื่อวานนี้เจ็บช้ำ หมดตูดว่าสูตรเฮียกับสูตรกดหนึ่งสองสามเนี่ยไม่เอาอีกแล้วโอ้เข็ดเลยทีนี้ bet ยี่สิบฮะเอ้ามาดิจังหวะนี้โหแค่นั้นเองอย่าเลยป้ายนะโอ้เฮ้ยเลยวาย สามสี่โบไม่แถวเต็มเลยหนึ่งแปดโอ้โห พระเจ้า ไอ้แม่งหนุกว่ะแม่งเร้าใจว่ะ Wild Bandito นะ Wild Bandito เร้าใจจัดนะ scatter มันก็ออกดีดี แบบนี้ขึ้น bet สามสิบนี่หวานฉ่ำเลยนะเอาจริงนะ ขอได้กำไรสักสองพันได้ไหมเนี่ยให้ยอดรวมมันถึงสี่พันเนี่ยเจมพอใจเลยอ่ะ โอ้โห ถ้ามาแบบนี้ใครๆแล้วจะไม่ชอบนะบอกแค่นี้เองมาแบบนี้ใครจะไม่ชอบครับผม นะครับอือขอหยุดเพียงเท่านี้และ ไม่ได้ไม่ไม่ได้ไม่ได้เลิกเล่นนะขอขยับ bet ครับผมนะหยุด auto spin ไปที่ bet สามสิบแล้วกัน แล้วก็สามสิบหมุน อืมจังหวะนี้ไม่สนละขอบวกหนักสักหนึ่งดอกแค่นั้นเองขอบวกหนักๆมาสักหนึ่งดอกก็พอใจแล้วนะครับ ไม่ต้องอะไรมากมายจังหวะนี้ และถ้าแตกรางวัล big win ข้างนอกนะรับประกันเลยว่า bet สามสิบนี้ฉ่ำโบ๊ะ อือหือ โอ้ยอย่าเกลือเด้อบอกแค่นี้แหละ อย่าเกลือนะขอเถอะนะยกมือสาธุยกมือสาธุ โอ้แถวใหญ่รุ่นนี่ไงเรามาอีกหนึ่งดอกแล้วแปลงร่างมาแถวสามมีตัวต่อเจมาหนึ่งดอกแดะโอ้โหเคกับเอ เตรียมแปลงร่างไว้แต่ไม่มีอะไรเข้าไม่รู้จะอธิบายยังไงเหมือนกันจังหวะนี้และเอ้าวายแถวสองไม่มีตัวต่อในแถวสามน่าเสียดายฮะ อือหือสิบโอ้โห ตัววายเชื่อมเนี่ยมันออกดีดีนะอืมแถวเต็มไปได้เก้าสามและสองไปโบไปอีกเคและวายแถวสองย้ำมาอีกหนึ่งรอบและขอเอได้ไหมแถวแรกอ่ะโอ้โหไม่มีมาต่อไม่อะไรเลยเหลือไปสองร้อยกว่าไปครับผมไปสามสิบนะ มันต้องฉ่ำจริงนะถ้าเกิดว่ามันออกแล้วทีเนี้ยพอกูเพิ่ม bet แล้วไม่ออกเลย scatter ทีเนี้ย นี่คุณจะเล่นผมแล้วใช่ไหมคาวบอยที่เธอล้อมันจะล่อกูแล้วใช่ไหมจังหวะนี้จังหวะนี้ตายเลยครับคิวแถวเต็มอุ้ยไกลเหลือเกินไม่ถึงว่าแล้วไง <laughs> โอ้ อือหือ ขอไอ้หัวคาวบอยมานี่รับประกันความเปรี้ยงป้างเลยนะครับผมอลังการแน่นอนนะมันคูณเยอะไม่ใช่อะไร อืมแล้วก็ฟรีสปอกฟรีสปินนี่ไม่ออกให้กูเลยเหรอ อืม scatter นี่เห็นก็ผ่านๆเนี่ยในสิบหมุนมันจะเห็นหมุนหนึ่งแล้วก่อนโอ้นี่ไงก่อนหน้านี้แม่งออกดีเหลือเกินนะจังหวะที่ bet น้อยๆมันออกดีจัดแม่งบ่นซะหน่อยดีกว่า <laughs> บ่นบ่นยับยับไปเลยให้มันออกแถวสามแปรร่าไว้สิบมาแล้วแพงโอ้โหดอกนี้ดอกใหญ่ไปเดียวครับห้าร้อยแปดห้าคิวไปดิ เอ้าโอ้โหแถวสองไม่ เยี่ยมแม่งแตกนอกดีกว่าอีกบอกแค่นี้เอง อ่า มันต้องดื่มเครื่องดื่มเย็นๆใช่ไหมนี่พูดมากไม่ได้จะเจ็บคอคอแห้ง ไปครับอืมต่อเนื่องฟรีสปินแม่งไม่ออกไม่เอาไม่อะไรเลยเหรอฮะ นี่กะจะไม่ให้เราเลยใช่ไหมแต่พอ bet น้อยๆนี่ออกดีจัดเหมือนล่อให้เราเพิ่ม bet อะ เหมือนล่อให้เราเพิ่ม bet แล้วแบบว่าแจกน้อยๆอ่ะ คือไม่ให้เราตายสักทีนะพอจะตายปุ๊บก็แบบเลี้ยงเราไว้อ่ะพอจะ <laughs> ไม่ให้ตายนะแต่กูไม่ให้มึงไปไหนเอาง่าย นะครับไปแล้วผมสามสิบหมุนนะ ก็ลองกดมือดูดิแบบเทอร์โบเนี่ยมาดูดิ มันจะออกถ้ามันจะออกก็คงจะออกเอ้ย เข้าดิเออมันมันได้ตอนกดมือกูว่าแล้วไง โอ้โหมันออกตอนกดมือเออ ต้องงี้ดิไปร่าไว้แถวสามไม่มีตัวต่อแถวสองโอ้โห เอาจริงๆนะต้องบวกสองพันขึ้นนะเบสสามสิบเนี่ยไม่ยอมจริงๆฮะขอบวกสองพันขึ้นเถอะ แล้วดูทรงน่าจะเกลือด้วยนะเอาดิ เออไปร่าไปสองโอ้ไม่มีตัวต่อแถวสองอีกโอ้ยใจร้ายใจดำเท โอ้จะให้ทำยังไงเนี่ยแปลงร่าไว้แถวสามไม่มีตัวต่ออีกอ่ะเหลืออีกหกหมุนมาดูกันเพิ่งบวกสามสิบเอ็ดบาทแล้วทำกับกูได้ยังไงวะ เออนี่ดอกนี้ขอช่ำๆครับผมโบไปดิ เอาเรื่องไปเตะสี่ร้อยและโอ้โหเหลืออีกห้าหมุนท้ายมาดูกันถึงไม่ใช่สองพันแล้วดูทรงแล้วแบบว่า ห่างไกลความเจริญเหลือเกินห่างไกลความเป็นจริงเหลือเกินอีกสามหมุนสุดท้ายอือหือขอแบบหนักๆได้ไหม โบไปดิไปร่าไว้สองสามยังไงก็เข้าไปแถวไกลแล้วเก้าร้อย โบไปอีกหนึ่งดอกขอสิบได้ไหมแถวสองอ่ะโอ้โอ้ถ้าสิบมานี่ฉ่ำเลยนะโอ้เพิ่งบวกพันห้าครับผมอีกห้าร้อยในสามหมุนมาดุนดูกันดิมันจะออกมันจะเข้าไหมเนี่ย เออ จังหวะนี้ต้องเอาแล้วแม่แม่จ๋าเออ อยากกระนั้นเลยว่าอีกสามหมุนสุดท้ายขอได้ไหมห้าร้อยถึงตามเป้า ขอได้ไหมอีกห้าร้อยขอถึงตามเป้าแค่นั้นเองโอ้ยอย่าใจร้ายนักเลยโอ้ยกูว่าแล้วสามหมุนสุดท้าย ความเกลือมาเยือนเดี๋ยวมาดูยอดรวมดิจะบวกไปเท่าไหร่ฮะ ขอมาดูยอดรวมแป๊บนึงแป๊บนึง เอ้ากูกดไปอีกเอาดิ มาพันหนึ่งใช่ไหม เสียวานไปแปดร้อยเอ้าได้กำไรประมาณพันเก้านะ ตอนนี้ได้กำไรประมาณพันเก้าถ้านับบวกเมื่อวานด้วยนะถ้านับที่เสียไปเมื่อวานเอามาลบอะนะผมเติมไปพันหนึ่งลบออกแปดร้อย พันแปดนี่แหละบวกประมาณพันเก้าครับผมก็ยังไม่ถึงตามเป้าสองพันแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกมั้งนะครับ เออ โอเคก็ถือว่าใช้ได้ระดับนึงแต่รับประกันว่าเจมมาซ้ำแน่นอนกับเกม Wild Bandito มันออกรางวัลดีนะมันออกรางวัลดีสงสัยมันน่าจะมาจริงๆว่ะช่วงเนี้ย Wild Bandito นะ นะครับเดี๋ยวว่ากันในรอบต่อไปแล้วกันอย่าลืมนะครับกิจกรรม นะทายผลเลขท้ายสองตัววันนี้มีเหมือนเดิมกิจกรรมวันนี้คือทายผลเลขท้ายสองตัวกด subscribe ช่อง YouTube เจมและไปกดติดตาม Twitter แอดเจมหินติดล้อนะครับ Twitter หรือ X แอดเจมหินติดล้อมีกิจกรรมทายผลเลขท้ายสองตัวส่วนรายละเอียดของกิจกรรมอยู่ใน Twitter แอดเจมหินติดล้อไปติดตามกันดูได้ร่วมกิจกรรมใครทายถูกเจมแจกรางวัลหนึ่งร้อยบาท True Money ทันทีครับผมรับง่ายๆกันไปแค่นั้นเลยพยายามมาดูคลิปที่เจมจัดกิจกรรมนะครับผม สำหรับวันนี้เจมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณครับ